บอยเคยเห็นในไทยไหม
เฮ้ยไอ้เหี้ยตกใจ
ฮะ อะไรฮะอะไร
กูกูนึกว่านู่นคือมึงแม่แล้วก็เห็นมึงอยู่ตรงนู้นนึกว่า monster แล้วมึงดูหน้ามึงกูเดี๋ยวพาดู
อ๋อ
เอฟดอทเน็ตเดียว
อันนี้โทรศัพท์โทรหาตำรวจตำรวจขาคนร้าย อ้าว เฮ้ย อยู่นิ่งๆก่อน ฮะ อ๋อเนี่ยกลวยเป็นอย่างนี้บอยดูดิกลวย เฮ้ยเท่ว่ะ โอ้ยอ้ายโอ้ยกลวยติดติดกลวย
เว้ย สวัสดีครับสุดหล่อเราจะมาเล่นมาครับนะครับสุดสวย
อะไรของมันวะเนี่ย
เราเปิดจะบอกลักกี้บ็อกอ่ามาเมลา Traffic ครับ
Train พิษอะไร lucky block train lucky block รถเอ๊ะรถไฟหรือรถวะเอาเป็นว่ามันคือ lucky block ถนนเลยนะครับทุกคนนะครับก็ที่เราหายไปประมาณสามสิบสามสิบสามวันคิดถึงกันไหมแต่ที่แน่ผมคิดถึงคนนี้สุดเลยอันว่าจุ๊บหนึ่งที ควายทุเรศที่สุดเลยอะเธออะอุ้ยแล้ววันนี้นะครับแล้วก็มาสู้กับทึ่งพี่บอยครับเขามาโพสต์ถามในเฟซว่าทำไมน้องไม่กินอาหารเลยอะพี่บอยพอตอบได้ไหม
ตามหลักจิตวิทยาศาสตร์ที่กูคิดนะเว้ยกูว่าวิทยาศาสตร์อะมันด้วยความที่ว่าน้องน่ะจะต้องอยู่ในน้ำทั้งตัวเว้ยแต่ว่าน้องอยู่ในแค่ปลายปลายหางเท่ากับว่าน้องอ่ะจะว่ายน้ำไม่ได้และกินอาหารไม่ได้เท่ากับว่าพื้นที่ในการที่น้องจะกินอาหารมันน้อยเกินไปที่การที่ทำให้น้องกินอาหารได้ต้องไปปล่อยที่ให้มันดูอันนี้มากกว่านี้การหลักการวิทยาศาสตร์แล้วกูว่ามันอ่ะมันสามารถจะไม่กินอาหารที่เขาให้กูว่ามันน่ากินขนมปังมากกว่าแต่ว่ากินขนมปังอาจจะไม่ย่อยเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องให้อาหารเม็ดอาหารเม็ดบางอันเราอาจจะปลาไม่ถูกปากการที่ปลาแต่ลูกปลาอาจจะไม่ชอบกินเพราะฉะนั้นต้องให้อาหารที่มันมีมูลค่าไม่ได้หนึ่งมันอาจจะกินก็ได้แต่ถ้าจะไม่กินอีกกูมันต้องคิดว่าน้องอาจจะไม่สบายต้องพาไปหาหมอ
ไอ้จัด ทำไมจะยาวขนาดนี้นะอันนี้ผม
เอามึงถามกูเองอ่ะ
อันนี้ผมบอกไว้ก่อนนะว่าผมไม่ได้เตรียมไข่บอยนี่มันพูดเองหมดเลยนะกูอยากรู้มันคิดทันได้ยังไง
จีเนี่ยเสร็จแล้ว
เอามาง่ายมันก็คือปลาทูมันมันที่ที่มันตายแล้วเอาไปทอดแล้วก็มาใส่ในน้ำแช่นี่แหละแล้วคนก็มาทำเป็นมีมกันเออก็รู้ไง
อ้าวมึงก็รู้นี่ อ้าวแล้วมึงถามทำไมอ่ะ
ก็เลยตั้งชื่อน้องว่าปลาทูตาโตเองเอ้าก็ถามไอ้ควายมันตอบแล้วควายมันก็ตอบจริงๆ
แต่ควายตัวนี้ตอบดูมีสาระมากเลยด้วย
อืมก็จริงแหละแต่จริงๆอ่ะตอนแรกผมคิดว่าบอยมันจะตอบแบบว่าแบบน้องมันอยู่ในน้ำนานเกินไปแล้วน้องมันหายใจไม่ออกก็เลยจมน้ำตาย โอ้โห แพนด้าบอกใช่ใช่ไหม
เฮ้ยปลาปลาเห่าเมื่อกี้ปลาเห่า
แพนด้าบอกใช่ใช่ไหม เปล่า
เงียบดิเงียบดิ เงียบก่อน
โอ้เห็นไหมแพนด้ายังบอกใช่เลยปลามันจมน้ำตาย หรือมันเถียงวะมันมันตอบว่าใช่หรือมันเถียงเอา
เดี๋ยวกูมา เดี๋ยวมันเดี๋ยวกูคุยกับมันแป๊บ
มาครับพอแล้วก็เปิดเลยตอนนี้แพนด้าของเรานะครับโดนเอาเชือกมัดปากเรียบร้อยแล้วไอ้ไอ้บอยคนเร็ว มาปุ๊บ เอ้ยโอ้โหเออก็ เออก็ก็กากตักไม่ต่างกัน
จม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 
โอเคไปพูดแล้วก็ได้
โอ้โห
lucky around โอ้โห
โอ้
ขอได้ไหมอ่ะ
ไม่เปิด ไม่เปิด มึงดูดิแต่ละอันในจะขยะ
เออ โอ้บ้าน
มีบ้านด้วย
เฮ้ยบ้านในฝันของเราบอย เดี๋ยวก่อน
บ้านมึงอยู่ในป่าบ้านในฝันมึงอะ
บอย บอยนั่งก่อนนั่งก่อน นี่นี่นั่งก่อนแป๊บนึงนะสักครู่สักครู่จริงๆอ่ะเราเป็นคนเตรียมบ้านนี้ก็แหละสิ่งที่เราจะบอกบอยคือว่าเรารู้สึกดีนะที่รู้จักกับบอยมาแล้วสิบปีเพราะฉะนั้นแต่งงานกันนะแต่งงานกันนะเราให้เธอหมดนี้เลย มันพอสำหรับเธอไหม
แต่กู แต่กูก็มีความในใจจะบอกนะ
ว่า
กูรู้สึกเครียดอะไรกับมึงเลย
แล้วจะพูดเชี่ยทำไม ยี่ เธอ กูออกไม่ได้เปิดประตูให้กูก่อนมึง
มึงเห็นตัวมันไหมไอ้โง่
อ๋อเออลืมลืมโอ้พอดีไม่ได้เล่นไมค์ครับอย่าล็อกเปิดก่อนเปิด
ไม่ต้องเปิดไม่ได้
เปิด มันเปิดไม่ได้
ไอ้ตาย ไอ้โง่ดีดิ
ไอ้จัด
เอาเปิดได้ดิ
กูโดนด่าโง่จริง เออ โอ้ย
เดี๋ยวดูคนดูด่าก็ไม่บอก
อ่ะต่อไป Mumie โอ้โห Ender Chest
กูจำได้ว่าสองล้านกิโลนี่ไม่แต่ของกากเว้ย
อืมอ่ะจะกาจริงหรือเปล่าก็รอดูกัน โอ้โห กูกูเริ่มเชื่อแล้ว
แทงตูดแม่งเลย
โอ้ ยมันบอกกากแต่มันเอาดาบเตียบเดี๋ยวกูแตกอีนี่ดิมัมมี่หัวมัมมี่มัน unbreakable เปล่าวะ
มัมมี่มัมมี่เป็นอะไรกับมัมมี่อ่ะ
แมน breakable อะไรนะ
อะไรนะ
เอาไอ้นี่อันนี้เป็นป้ายอะไรอ่ะเออมันเป็นป้ายของต่างประเทศบอยเคยเห็นในไทยไหม
เฮ้ยไอ้เหี้ยตกใจ
ฮะ อะไรฮะอะไร
กูกูนึกว่านู่นคือมึงแม่แล้วก็เห็นมึงอยู่ตรงนู้นนึกว่า monster แล้วมึงดูหน้ามึงกูเดี๋ยวพาดู
อ๋อ กูนึกว่ามันตกใจป้ายนี่ อะไรของมึงเนี่ย
กูนึกว่ามึงอยู่นู่น
อ่ะ อ้าวแล้วมันปาได้เอ้ามันคือป้ายอะไรวะผมไม่เคยเห็นในไทยมันเป็นของต่างประเทศอ่ะคือทางมันชัดเหรอหรือว่าอะไรวะเออ
แม่ง ก็เป็น
กู
ไปไปห้ามมาเลย
เล่น Lucky Block Mummy มาแล้วสิบกว่ารอบแม่งมาตกใจแค่หัวมัมมี่โอ้ยกูจะด่ามันยังไงดีวะเนี่ย
ให้การแสดงการแสดงการแสดงนะ
อ๋อการแสดงอ่ะอันนี้ไม่โล่งมาไหมเนี่ย โอ๊ย ฮะอ๋ออ๋อก็คือปลา speed
เฮ้ยวิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็ว
ว้าย โอ้โหติดคุก
เฮ้ยนี่นี่กูกูกูเปลี่ยนกูเปลี่ยนได้ดูดูดูนะ
อันนี้อันนี้ lucky block เหรอหรืออะไรฮะเปลี่ยนอะไรอ่ะเปลี่ยนดิ อันนี้คือพื้นอะไรอ่ะ มองไม่เห็นมองยากว่ะโอ้ยโอ้อ้าว
เอามึงได้ซ้ำซ้อนดิ ไอ้เจ๊
พี่บอยทำไมกูมาอยู่ตรงนี้พี่บอยครับ <laughs> กูปลอดภัยแล้วขอให้มึงโชคดีนะขอบคุณที่มึงช่วยกูนะบอย <laughs> อ่ะ
เฮ้ยจับอยู่ในนี้ก็ดีเหมือนกันนะดูปลอดภัยดิ
อันนี้เป็นรถเอ่อโท
เดี๋ยวมันก็ต้อง teleport มาอยู่กู
โทโทโตล่าโทโจโตล่ามันอ่านว่าอะไรวะกูจำชื่อรถไม่ได้
โตโยต้า
เออโตโยต้าโตโยต้า <laughs> อ่ะออกมาแล้วแล้วมันระเบิดอะไรวะเนี่ย ทำอะไร อ๋อ
ไม่รู้
มันถืออะไรวะน่ะสีฟ้าไอ้น้ำเงินน้ำเงินอ่ะมาผมอยู่ข้างบนดีกว่ารู้สึกว่ารถแต่ละอันเนี่ยคือมันจะถือมันจะได้ speed ด้วยนะทุกคนโอเคอ่ะได้รถโตโยต้ามาแล้ว
กูเชื่อมึงได้ไง
แต่จริงๆอยากได้ บี เอ็ม อ่ะมันจะมีรถ บี เอ็ม หรือเปล่าวะอ่ะ
อยากได้ฟอร์เรรี่อ่ะ
เฟอร์รารี่ เว้ยพูดกระผิด
ฟอร์ดเรนฟอร์ดเรนเจอร์ก็ได้
เรนเจอร์ที่แปลงร่างที่เป็นอุลตร้าแมนนะ
ใช่อุลตร้าแมนมาป้ามึงเรนเจอร์กับอุลตร้าแมนคนละตัวเลยเวน
เอาเหรอ <laughs> โอ้ย โอ้อะต่อไป ทำไมของมันเกลือจังวะเนี่ยอุ้ยอันนี้รถ enchant
ไม่เด็กที่ไม่ดูคลิปไม่นานเข้าหูแตกอะไรเลย
โตโยต้าคอนโทล่า คอนโทล่าแปลว่าอะไรวะบอยอ่านได้แต่แปลไม่ออก
คอนโทรคอนโทรลเลอร์เปล่า
เนี่ย
คอนเกสทูเลชันอะไรเงี้ย
คอนโทล่าถูกแล้วโคโรล่า
โคโรนาเปล่า
โคโรนาไม่ใช่ เฮ้ยอ่านไหนผมลองบอกได้อย่างละสี่กล่องมาต่อไปว้าย
เฮ้ย
เอา
เบียร์กี้มาของกู
เอ อรู้แล้วอันนี้เอฟเฟกโอเคบินได้น่าจะบินได้นะเพราะมันเขียนว่า fly แล้วนี่ก็จะพูดว่าแอปเปิลลี่แอร์เคไฟ อ่ะแอปเปิลอันนี้เป็นป้ายทางทางให้บอกว่าตรงไปกูใจถูกไหม
มันคือขึ้นมันเขียนอัพคือข้างบนไปบ้านกูอ่ะ
โอ้ยอันนี้อะไรเนี่ยบ้าน
ไปบ้านบ้านบ้านเสียภูที่โอ้บ้านของฉัน
โอ้โห สีชมพูอะไรสีแดงมึงตาบอดสีได้ไงโอ้
โอ้โห
ย อ๋อเฮ้ยบอยอันนี้อันนี้กูรู้จะพังบ้านมึงซะ <laughs> บ้านมึงโดนเรียบร้อยโดนพังแล้วอันนี้คือป้ายขุดกำลังก่อสร้าง
อ่า เอารู้สึกแย่จังเลยว่า
เอาจบแล้ว อันนี้รถตำรวจพีโพคา
เออรู้สึก รู้สึกคิโมจี้ว่ะ
อ่าปลาแล้วไม่ใช่ปลาตีแล้วเป็นไรตำรวจรถตำรวจ
อุ้ยวิ่งเร็ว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 
เอ้ย กินท่อมแล้วขับรถอ่ะ
ไหน
ไอ้บอยมันชอบกินท่อมแล้วขับรถทุกคนโอ้นิสัยไม่ดีเลย
ฮะให้กูออกจากบ้านให้ได้ก่อนไอ้ที
<laughs> อันนี้แปดสิบก็คือวิ่งเร็วทุกคนวิ่งเร็วแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่เหรอแปดสิบ
พ่อเป็นแฟนเหรอพ่อเป็นแฟนเหรอ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว เอาอันนี้ของกู อ่ะใช่เหรอวะของใครวะ
ของมึงของมึงอะไรของมึง
เออ
ของมึงมั้งของมึงของมึงอะไรบ้างของมึงอะไร
อ่ะ คลิปนี้เราเกลือนมากเลยอืมก็ยังว่าเลยมันบอกว่าของกาก
ของมันกามันไม่ได้เกลือ
อันนี้เสื้อมอมมี่สีดำรู้สึกว่าสีดำจะโหดกว่าสีขาวนะถ้าจำไม่ผิดอ่ะ
รู้ยังไงบางครั้งเขาอาจจะชอบขาวบริสุทธิ์มากกว่า
ก็เพราะว่าความมืดอะชนะความขาวทุกสิ่งอ่ะหรือไม่จริงล่ะอ่ะหรือมึงจะเถียงกู เอา
พูดตามว่าตามหลักความเป็นจริงแล้วอ่ะว่าสีดำมาชนะ
อืมก็ก็ใช่ไงก็สีดำไงกูก็บอกอยู่ว่าสีดำ
เพราะสีดำสีดำอ่ะมันจะกลืนทุกสีเลยเว้ยไม่ว่ามึงเอาสีมึงเอาสีผสมม่วงไงสีมันออกมาเป็นดำไว้ดิ
จ้าจ้าเฮ้ยเอาแล้วเมื่อกี้เหยียบแล้วว่าตกใจหมดเลย อันนี้สีขาวอ่ะโอ๊ยเดี๋ยวลองเปรียบเทียบดูดิ
เออ โดนสีโดนสีดำฆ่าละ
อ่ะเดี๋ยวผมลองอันนี้นะสีดำมาสีขาว <laughs> พี่บอยครับ
ว่า
สรุปสีขาวมันดีกว่าวะ <laughs>
พูดตามหลักความเป็นจริงแล้วสีขาวจะกลืนกินทุกอย่างเลยก็ได้
โอเคอ่ะสรุปสีขาวดีกว่าทุกคน
เอาเป็นเป็นเป็นคำพูดนี่
เมื่อกี้ที่บอกว่าสีดำสีดำโหดกว่าก็ช่างมันละกันเนาะ
ไม่เคยพูดนะครับ
อันนี้อะไรอ่ะ ติดคุกไปด้วยกัน อ๋อมันก็คือคุกนี่เองก็คือที่เราเสี่ยง
คุกรวยอะคุกรวยคุกรวยที่คุกรวย
อ่ะโอ้ยมึงเลิกว่าได้ไหมเนี่ย
รวยที่คุกรวยคุกรวยไอ้ที่คุกรวย
ว้าย ลูกอะอะไรคุกกลวยอะไร
ควยลูกไง
<laughs> อะไรของมึงวะเนี่ย โลงีโกเฮลแล้วกี้บอกอีกกล่องดีกว่าอ่ะนาเปิดนี่แหละ
ไอทีเซนเซอร์ไอทีเซนเซอร์ยับครับทุกคนนั่นแหละ
กู <laughs> ไม่เซ็นเซอร์แล้วเดี๋ยวนี้กูเปิดผ่องแล้ว
โอ้ยเวรเอ้ย
เฮ้ย บอย อันนี้รถดับไฟ เอ้ยไฟไหม้ไฟไหม้ดับไฟ stop หยุด อย่าขยับ
หยุดอย่าขยับ
บอกความในใจของคุณมา
อัพตูด
ฮะ
อัพตูด
พับตูดอะไรมันวะ
ขอเยสตูดได้ไหม
อะไรของมันวะเนี่ยโอ้ย อ่ะต่อไปเอนโดโพ โอ้ยมึงจะหยุดอีกนานไหมเนี่ย จะหยุดอีกนานไหมโอ๊ย
ไอ้กล่องกล่องมึงไอ้เหรอ
เอา โอ๊ยอะไรเหรอฮะเอามันก็ไม่ตาย
อุ๊ยอุ๊ยอะไรเหรออะไรเหรอ
อุ้ย อ่ะต่อไป
ไม่ไม่ได้เลยมันจะไม่ออกจริงเหรอ
เบบี้บ๊อบ อืมอยู่ในนี้แหละเหงา
งั้นกูไปละบาย
แม่งไม่ตายโอ๊ย
นี่กูไปละ
ดาบดาบมึง
กัน
damage เท่าไหร่อ่ะดาบที่มึงตีอ่ะ
ร้อยเดียว
ร้อยเดียวโอ้โหดาบไอไอรถกู damage ยี่สิบหกเอง อุ้ยอ่ะรถดับไฟบอยกูติดไฟทำไมรถดับไฟมันไม่ดับไม่กูเลยอ่ะต้องทำไงอ่ะ
โดนน้ำไงเป็นดาวอ่อน
ก็รถนี่กูมีรถดับเพลิงเนี่ยมันไม่
รถดับไฟไม่เหรอรถดับไฟไม่เหรอรถดับไฟไม่เหรอ
รถดับเพลิง เพลิงกับไฟมันก็เหมือนกันนั่นแหละโอ้ย
มึงพูดรถดับไฟ โอทีมเรามาเปิดข้างหน้าดิ
อ่ะอันนี้คืออะไรเนี่ยก็คือสิบฮิตดาวก็คือก็คือข้างล่างมันต่ำกว่าเหรออ๋อใช่ใช่ใช่อันนี้คือว่าป้ายข้างหน้าคือเขาเรียกว่าไงนะเนินเนินเขาเรียกไอไอที่มันลงไปข้างล่างเขาเรียกว่าเนินเนินใช่ไหมบอยฮะเนินลงอ่ะเออเนินลงเขาเรียกว่าเนินลง
กุ้มอ่ะ เอ่อ
อ่ะ
นั้นอะไรมาชิลากะโป
บวกไปก่อนเพราะของแม่งเกลือมากเลยไม่ใช่บวกแล้วเกลือโอ๊ย โอ๊ยระเบิดเอาแล้วกูยังไม่เอาป้ายอยู่ไหนอ๋อเก็บไปแล้ว
ของมึงเอง
โอเค อันนี้ยาโอ้ย
ยินนายเริ่ม
ผมไม่น่าเอาสองกล่องนี้มาเปิดเลย กูท้อ
ขยะขยะขยะ
อะ
ขยะแล้วก็ขยะ
แล้วกล่องอ๋ออันนี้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 ไม่ได้เกี่ยวกับโบสนะนี่เราเข้าได้เข้าตัวมาโอ้โหแล้วมันก็ปาเป็นน้ำมาเฮ้ยคืออะไรวะมันถือรูปอะไรอ่ะ อยากเห็นป่ะ เออเป็นรูป รถกำลังจมน้ำนี่คือน้ำมึงเหรอ มึงทำน้ำให้ดีกว่านี้ไม่ได้เหรอ
แถวนี้แม่งมีแต่ที่รกร้างว่ะ
ใช่อ่ะ
กางเกงกู
มาต่อไปฮะกางเกงอะไรกางเกงวันพีซอ๋อมัมมี่เสียงโชคปุ๊บได้เป็นเอ็มเอ้ยไม่ใช่มาล่อเพชร มารถไฟ
M M C M C dot net เดียว
อันนี้โทรศัพท์โทรหาตำรวจตำรวจขาคนร้าย อ้าว เฮ้ย
มึงรู้ว่าตำรวจมักมาตอนสายไปแล้วกูหนีละโอ้ย
บอย อ่ะมึงลองตีตำรวจดิ
พูดเองเลยเลย
เฮ้ยเท่ว่ะก็คือมันขังคุกเลยเหรอไหนอะ
ไม่นะ
เมื่อกี้มันยังปาคุกอยู่เลยเอา
อ๋อเนี่ย
อ๋อ
อ๋อมันปาตอนน้องตีโดนก่อน
อ๋อเฮ้ยเท่ว่ะ ไว้ต่อสู้กับมึงกูปาหามึงมึงมึงจะได้ติดคุกไอ้เลวแล้วกลวยอ่ะ
อ่าแล้วมึงจะสู้กูแล้วมึงก็ต้องเข้ามาในคุกอยู่ดี
อ้ายมึงได้กลวยอย่างบ่อยอ่ะอยู่นิ่งก่อน ฮะ อ๋อเนี่ยกลวยเป็นอย่างงี้บ่อยดูดิกลวย เฮ้ยเท่ว่ะ โอ้ยไอ้โอ้ยกลวยติดติดกลวย
โว้ย นี่ไงมาติดตามต่อ
โอ้ ยติดกลวยแล้วติดน้ำต่อ เฮ้ยกลวยบอยนี่อ๋อไม่ใช่กลวยเราไม่ใช่กลวยบอยกลวยเราแล้วทุกคนเมื่อกี้เราปากลวยของเราไม่ใช่กลวยของบอย
กลวยกูใหญ่มากเลยนะ
จากของกูก็ใหญ่
มาดูกลวยกูมาดูกลวยกูไหม
อีนี่อ่ะอันนี้ได้เกงมาแล้ว มาทองแล้วเว้ยแต่ว่าดาบเรายัง damage น้อยอยู่เลยอ่ะคอยบอลมันต้องร้อยนึงอ่ะ
มึงเอาอะไรแค่ร้อยเดียวอะ
ไอ้ที่เสี่ยงโชคมันก็ให้แต่อะไรกูมาเนี่ยโอ้ย อ่ะ มึงโอ้โหอันนี้คืออะไรอ่ะ
หมดแล้วนะ
อันนี้เออบอยอันนี้คืออะไรดูแล้วหมดแล้วอันนี้คืออะไรมึงดูดิป้ายมันอ่ะ
กูบอกแล้วนะ
โอ้ยโอ้ยมึงก็ปลายรัวเกิน
รางรถไฟ ไม่รู้อ่ะมันคือมันมันลูกกระดูกเลย
มันน่าจะรถไฟหรือเปล่า
มั้งรางรถไฟหรอมั้ง
แต่ที่แต่ที่แน่ถ้ามันจะไม่หยุดปลาเนี่ยเกมกูค้างแน่เดี๋ยว
มันก็เปลี่ยนสีไฟ
โอ้ยแหลกแหลก อ่ะโอ้ยมันติด slowness ด้วยเนี่ยมาเดี๋ยววางรูให้ มาทีเดียวไปเลยปึ๊บ เอ่ออันนี้เป็นเสื้อ สีฟ้าเออเออฟ้าถูกแล้วสีฟ้าดีกว่าทุกคนเออแต่ดาบเรายังไม่ได้เลยอันนี้เป็นว่านหางจระเข้อืมไม่ใช่หรอกกวานมั่ว มงกุฎเหรอ อ๋อแต่เราแต่มันเอาไปคาบกับกระดูกแล้วก็กระดูกนี้มาแล้วก็กระดูกนี้ไปคาบเป็นเสื้อเกราะแล้วนี่เราจะหาจากไหน
หาใจ
ก็ก็หาไม่ได้มันก็ต้องหาจาก lucky block เลยแต่เราไม่ได้พวกแร่เลยนะทุกคน
หาจากใจ
หาจากใจเลยล่ะไม่ได้แร่เลย
ใจจะหาเปล่า
อุ้ย อ่ะเสี่ยงโชคดูดิโอ้โหมึงให้ดาวกูแต่ไม่ให้ระเบิดกูอุ้ยอ่ะเหลือแต่รถไฟแล้วเอ้ยถนนแล้วสรุปมันคือรถไฟหรือถนนกันแน่วะเออรถเราถูกแล้วเฮ้ยบอยกูกูได้รถ
ว่า
บี เอ็ม ดับเบิลยู มาแล้วอะแต่มัน damage สิบสี่เองอะเออ
แรงแล้วตั้งสิบสี่เลยนะเว้ยแรงกว่าดาบเพชรต้องสองเท่า
อุ้ย แรงอะไรล่ะอุ้ย อ่ะอันนี้อะไรเนี่ย Ford damage แปดโอ้ อันนี้ล่ะ Honda
ฟอร์ดเรเจอร์
Honda ก็กากโอ้ย อันนี้ตำรวจเอ้ยโอ้ย
อย่าพูดชื่อเต็มมึงอย่าพูดมึงอย่าพูดชื่อเต็มไอ้ที่จะโดนฟ้อง
อ่ะกล่องสุดท้ายเออเกลือทุกกล่องโตต้า บี เอ็มกากที่ผายสู้รถนี้กูไม่ได้ รถตำรวจก็กากตำรวจช่วยอะไรไม่ได้เลยโตต้าดีกว่าเยอะเลย โอเคอ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปจัดของแล้วไปสู้กับบอสปลาทูตาโตกันเลยดีกว่าครับเอาละครับทุกคนตอนนี้ว่าเราจัดของเสร็จแล้วเนาะมาบอยพร้อมยังบอสเราพร้อมแล้วปลาทูตาโตเราจะต้องเรียกตำรวจไปเนี่ยเพราะปลาทูเขาแบบโดนฆ่าฆ่าโอ้ย
ผมละ มันจะจับกลัวดิ
จับข้อหาอะไร
เพราะว่ากูเป็นคนไอ้นั่นเป็น เอ บี ซี ไม่ตี เอ บี ซี มันตีอะไรกู
เออว่ะเออก็จริง <laughs> เอองั้นไม่ต้องเรียกละกันอ่ะมาพร้อมมาลุยกันเลยไหนจะโหดแค่ไหนกันอ่ะเรียกพลทหารมาก่อนพลทหารช่วยด้วยว้าย
โอ้โหแล้วปลาทูปลาระเบิดบ้าปะเนี่ย
ก็มันโดนทอดในน้ำมันไงโอ้โห
แล้วปลาที่ว่าทำไมบอกแล้วมันไม่ตีไอ้ไฟ
ก็ ก็มันเป็นทหารแล้วอะโอ้ย
มาตีกู
โอ้ยทหารไม่ได้ช่วยเลยเนี่ยเอากลวยไว้ก่อนเอากลวยปิดไว้ก่อนโอ้หยุดพักศึกแป๊บหนึ่งเอาเออ
จบดีกว่าแม่งเอ้ยเล่นกับมันแล้วช้าเหลือเกิน
อ่ะเรียบร้อยกูไม่ได้ทำอะไรเลยเย้กูเป็นคน finish บอสมึงอะทำอะไรบ้าง
finish อะไรกูเป็นคนกูเป็นคน finish ในไฟล์ไปดูเลย
กู finish
ไปดูเลยไปดูเลย
กู กูเป็นคนตีคนสุดท้าย
งั้นแข่งกันฆ่าบอสดีกว่ามาเร็วเลยใครฆ่าได้เร็วกว่าเร็ว
อ่าได้กันรอมันเกิดอีกรอบมา
เอาเดี๋ยว
เกิดจากวะอ๋อเกิดแล้วไอ้อันแน่อันแน่ ไอ้ เอ้ย ใคร
กูอ่ะกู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  damage ร้อย damage มึงตีตีนิดเดียวที
ใครวะ ใครเป็นคนตีได้วะ
มึงตีเข้าทีละข้อเล็บกูตีไปข้อหนึ่ง
เออ เออ เอาไม่รู้เหมือนกันเมื่อกี้ผมดูภาพไปทันแล้วทุกคนก็ย้อนไปดูแล้วกันเนาะเออโอ้ยอ่ะตำรวจตำรวจครับ ใครใครผิดครับเนี่ยฮัลโหลตำรวจคุณตำรวจ เอาเอาตีกูเฉยกูเอากูผิดกูติดคุกแล้วล่าสุด
ไฟเรียกตำรวจมาจับตัวเองไอ้โง่
<laughs> อ่ามาต่อไปศึกของเราเลยมาครับกินบัฟเลย มาจัดเต็มแน่นอนอันนี้ที่ผมบอกบินได้มันจะบินได้จริงหรือเปล่าขอลองปลานี้ดูก่อน โอ้โหไอจัดมาลองกินขวดนี้ดูอีกรอบสิ ปึ๊บเออบินได้จริงมาพร้อมยัง
อ่ามึงไม่ได้แล้วกูสู้ไง
พร้อมลุยเลยลุยเลย
แล้วกูหลบไงกูหลบกูหลบกูหลบ แล้วกูหลบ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 
มึงเดินดีๆเป็นไหมไอ้ ไอ้แต่กูบินได้แค่สามสิบวิไงประเด็น
ไม่ได้
ไอ้ กูบินได้แค่สามสิบวิ มึงจะมายาอะไรทำไม
เริ่มลดปะเนี่ย
ไอ้ บอกก็รู้ดิ
เอาแล้วมึงจะกรีดทำไมล่ะทำกรีดมึงก็ลดแปลว่าลดได้ดิ
อ่ะงั้นเงียบก็ได้อ่ะ อ่ะเมื่อกี้ก็ได้
เสียงเฟซใครอะเด้งติ๊งติ๊งติ๊งอยู่เมื่อกี้
เมื่อไหร่มึงจะตายเนี่ย
แล้วกูเลือดไม่ลด สรุปเริ่มลดปะเนี่ยจะได้สู้ต่อหรือไม่สู้ต่อ
ไม่บอก
เอางั้นก็มึงก็สู้กูอย่างเงี้ยก่อใครแตกก่อนก็แพ้กันแล้วแหละ
ยังไงครับศึกนี้ เธอ มึงจะหมุนอะไรไหนไอ้สัตว์แก
มึงโง่เองอะมึงมึงมึงตีเป็นแนวไอ้นี่เองอะ โง่
โอ้โหสภาพก่อกูโอ้ยบอยเรามาแลกก่อดูกันอันนี้ก่อกูอ่ะ แล้วก่อมึงขอดูก่อมึงหน่อยอ่ะนี่ก่อของ ไอ้จัดก่อมันแทบไม่ลดเลยไหนขอดูดาบที่มันได้หน่อยร้อยหนึ่งไหนขอดูหน่อย ดาบมัมมี่ อ่ะ ลดไหม
จริงๆกูมีไพ่ตายนะไม่ลด
อ่ะไพ่ตายคืออะไร
เอาลองตีมา ว่ามันเข้าเนี่ยว่ะนึกว่าไม่เข้า
ฮะ อะไรไหนขอดูหน่อยมาถือแล้วเป็นอะไร
ถ้ากูถ้าถ้ากูใส่ก่อนแล้วถือนะมึงตีกูไม่เข้าหรอกให้ตายมึงตีกูไม่ตาย
อ๋อ มันได้ก่อแดงแปดอันอ๋อ
ใช่ถ้ากูใส่ก่อนด้วยเพราะถ้ากูถอดก่อนเท่ากับกูตายดิแต่ก่อนมึงจะตีก่อนกูแตกกูคงเบื่อก่อนอะ
แต่ว่าแปดอันอ่ะบอยลองเอามือเปล่าติวดิ ก็เข้านะเข้าเข้าอืมน่าน่าต้องใส่ก่อให้ก่อไอ้สีขาวมันเต็มด้วยถึงจะไปเข้ากูเดานะแต่ว่าไอ้บอยก็ต้องถือนี่ตลอดนะครับทุกคนแต่ว่าถ้าเป็นเวอร์ชั่นใหม่มันก็ถือได้สองมืออืมนั่นแหละมันสลับเอามันก็ยากเนาะเออช่างมันละกันโอเคทุกคนก็สลับศึกนี้นะครับเราชนะกับปลาทูตาโตไปส่วนศึกพี่บอยแล้วก็แพ้ไปเพราะว่าพี่บอยได้ก่อดีกว่าแล้วก็ได้ดาบดีกว่าเนาะนั่นเองเออ
กู กูสลับเอาก็ได้ เกิดเป็นคนลงดีก็อย่างนี้แหละเนาะ
จ้ะขนาดกูบวกแล้วเนี่ยอุ้ย
สำหรับคลิปนี้ชอบหนึ่งกดไลค์ชอบผมอยู่ใต้คลิปไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย